ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้มาถึงศูนย์การเรียนรู้นะคะ การทำขนมลานะคะ บ้านศรีสมบูรณ์นะคะตำบลบุร่องอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้างในจะมีวิธีการทำแล้วก็จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
It was taking too long, it was taking too long.
ค่ะข้างในนะคะก็จะมีลาแผ่นนะคะที่ได้ทำการทอดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนำใส่บรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ ค่ะคุณนะคะเออนาชื่ออะไรคะ
คือเกสรค่ะ
ชื่อเกสร
ค่ะ
อ๋อแล้วขั้นตอนวิธีการทำขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าทำทำอะไรคะ
เอา เอาขนมลาแป้งเนี่ยเอามาแปรรูป งานมาแปรรูป
แล้ว ค่ะแล้วลาแผ่นที่เรามาแปรรูปนะคะเราเรามันเป็นขนาดปกติหรือว่าเราจะทอดให้มันแผ่นเล็กลงอะคะ
ปกติลูกแต่เรามาคีบ เอามาคีบแป้งหนึ่งแป้งหนึ่งมาคีบได้เป็นที่เป็นที่ชิ้นลูก เนี่ยที่ชิ้นนะ แป้งหนึ่งมาได้เป็นที่ชิ้น
แล้วก็ใส่งาด้วยเหรอคะ
ค่ะใช่อ่ะ
ใส่งานี่เพื่อความอร่อยหรือว่าเพื่ออะไร
เพื่อความอร่อยแล้วก็ เป็นรสชาติแล้วก็คือเราคีบห้ามันเป็นการเพื่อทุกรสชาตินี้ค่ะ
แล้วเราทำเป็นสินค้าส่งออกเลยไหมอะคะแบบนี้
ค่ะต้องควรลูก เลยแต่ออเดอร์นะ ค่ะ ตอนนี้ตั้ง เคยตั้งมาไปตรงไหนไปมาเลยไปได้ก็คือไป
มันจะกรอบไหมอะคะนะคะลาที่เราม้วนแล้ว
เราตาให้นิ่ม ร้านที่ตอนนี้มันจะกรอบใช่ไหมเรามาตากให้นิ่มพอนิ่มแล้วก็เรามาตักเลยซึ่งเราไปอบอีกที่กัน
ค่ะ
ค่ะ กรอบแล้วก็มันกรอบมันจะมันรั่วรั่วไปรั่วลูกเดี๋ยวมาตั้งตรงนี้อบเสร็จแล้วได้ทุ่งมาเลยลูก
เพื่อส่งแล้วใช่ไหม
ค่ะอันเตรียมทุ่งเลย
คนแต่เล็กกันใช่ไหมเขาก็ไม่มีอะไรก็จะมาเป็นเปรตตายไปเลยไปเป็นเปรตเรามาข้อส่วนบุญนะ
เครื่องผ้านุ่งห่ม
ก็มีจุดนี้ซึ่งลูกหลานก็ต้องคิดไปไอ้ เออกูแต่เล็กกันที่เขาพูดเขามันนะ เล็กกว่านั้นเขาคิดเออก็เลย ทำนุ่มหลากหลาย ทำนุ่มหลากหลายที่ว่าเขาทำในช่วงเทศกาลเดือนสิบอะค่ะว่า เนี่ยนมเนี่ยเปรียบเสมือนผ้าเปรียบเสมือนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มผ้าห่ม อันนี้ไปกันเล็กคนนี้นะซึ่งการเนี่ยนมกับเป็นนมโพงนมดีจังนะแล้วมันกับ ไปยามของเรา
I don't need, I don't need, I don't need to be.
อันนี้ก็ไม่ใช่ป้องกันบูอะไรลูกเออไม่ใช่ได้ ต่างสิ้นแต่ว่าเก็บได้นาน
ก็ปีว่าวันเดือนต้มเดือนเลย
ได้ตั้งแต่นี้ตีบอกอบเร็วเนี่ย อบเร็วนี่ถ้าเรากินไม่หมดจะมาลงในตู้เย็นไว้ได้นาน เราไม่มีท่านกันบูได้ต่างสิ้นเลยเนี่ยค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าลาเป็นในตู้เย็นนั้นมันจะได้ไม่ได้มันจะโกรบแต่ตลาดนี่มันจะโกรบอยู่ตรงนั้นไม่รู้
ถ้ากินได้ทั้งปีนี่เออ
กินได้ต่างปี
ว่ามันจะมี หลายจังหวัดแต่ตัวตั้งในตัวก็เก๋กันเข้าระดับประเทศ อยู่ตั้งหมู่บ้านแก้วนาบหนากันนั่น บางความมันนั่น
แล้วเขามีการแข่งขันอะไรครับระหว่างเขตระหว่าง
อ๋อมันมีเลยลูก
จัดตั้ง
มีมี
แข่งอร่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะมีมีหลวงเทศกาลเดือนสิบมันลูก
อ๋อนั่นก็คือเขาจะแข่งว่าในหมู่บ้านไหนอร่อยกว่า
นั่นก็มี มันได้จากนาหรือได้ได้ได้หลายอย่าง ซึ่งไปประกวดที่เมืองทองแล้วก็ได้ห้าดาวเลยปะเนี่ยลูกคือไปกินข้าวต๊อก นี่แหละ
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I shouldn't come from them well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom boom, Shanghai, whoa, I shouldn't come from them well.
ตัวเองนั้นอะไรกี
I was saying goodbye, I was saying goodbye.
ตา
It feels so wrong,
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับป้ากิติยานะครับ ก็สวัสดีครับ ครับ ครับอ่าเริ่มกันเลยนะครับ คือผมอยากจะให้ป้ากิติยาเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ
แต่ก่อน แต่ก่อนเราจะทำกันตามบ้านแต่ว่า พอปีสี่สิบสี่สิบสองเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาสาธารณสุขกับพัฒนาชุมชนแล้วก็ กลุ่มการผลิตเพื่อชุมชนเขาเข้ามาเยี่ยมตามบ้านแล้วก็มาจับเอาที่บ้านป้าแล้วก็สาธารณสุขเขาจะพาไปอบรม ไปอบรมไปการผลิตการทำขนมแล้วก็พาไปศึกษาดูงาน จนจนกระทั่งเรา เขาอยากพัฒนาให้เราก้าวไกลไปแล้วก็ให้ได้อย. แล้วก็มาได้อย.ปีสี่สี่ สองพันห้าร้อยสิบสี่แล้วก็ปีสี่ห้าเขาก็เริ่มมี โอท็อปขึ้นมาแต่ว่ายังยังไม่ไม่คัดสรรแล้วพอปีสี่หกเขาก็มีการคัดสรรโอท็อปเราก็ได้พัฒนาแล้วก็คัดสรรโอท็อปได้ปีแรกได้ระดับสี่ดาวแล้วก็ ปีสี่ตั้งแต่สี่เก้ามาถึง ห้าสิบสามเราจะได้ห้าแล้วก็พอปีห้าเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดนะเราก็ได้สี่เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ส่งออกอ่าเกี่ยวกับเรื่องนิดเดียวแค่ไม่ได้ส่งออกแต่ว่าก็มีการพัฒนาเรื่อยๆขึ้นมาจนได้เป็นสินค้าที่เราไปได้ระดับประเทศไป ขายที่เมืองทองไปขายตามแหล่งที่ก็จะตามตามต่างๆ
ครับก่อนอื่นนะครับก็คืออ่าอยากจะทราบว่าขนมขนมลาเนี่ยครับคือ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงได้เป็นของอ่าขึ้นชื่อของภาคใต้อะไรแบบเนี้ยครับ
เออมันเป็นภูมิปัญญาแล้วก็มันเป็นวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นทางภาคใต้
ครับ
คือขนมลานี่เขาจะใช้แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับ บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วเอาขนมลาใช้แทนเสื้อผ้าแล้วก็เอามีขนมฮองมีขนมบ้ามีขนมดีซัมมีขนม ห้าอย่างที่ว่าเป็นของเทศกาลอานเดือนสิบ แล้วก็มัน แต่ก่อนเราจะทำเฉพาะลาแผ่นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เรามีการแปรรูปขึ้นมาหลากหลายสามารถขายได้ทั้งปีแล้วก็นำรายได้สู่ชุมชน ทุกคนจะมีหน้าที่การงานพวกผู้หญิงจะมีหน้าที่การงานทำกัน แต่ละบ้านมันจะมีประมาณหกถึงเจ็ดคนหรือบางบางบ้านก็มีสิบคนแล้วแต่แล้วแต่ว่างานมากงานน้อย
ครับส่วนใหญ่นะครับคือส่วนผสมที่ใช้ในการทำขนมลาเนี่ยครับจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
มันก็มีแป้งข้าวเจ้า
ครับผมแป้งข้าวเจ้า
อ่าข้าวสารข้าวสารพื้นเมืองแล้วก็ข้าวเหนียวแป้งมันเป็นส่วนผสมที่เราจะสามารถใส่ได้แต่ใส่พอประมาณแล้วก็น้ำผึ้งจากน้ำตาลทราย ไข่ไข่ไข่ต้มเราจะเอาเฉพาะไข่แดงไข่ไก่ก็ได้ แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็น้ำส่วนประกอบหลัก
เราเทคนิคนะครับเทคนิคของที่เนี่ยครับที่ทำให้ขนมลาของเรานี่กินอร่อยกว่าที่อื่นๆนะครับ
ๆมันก็อยู่ที่วิธีการทำของแต่ละคน แล้วว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าเราจะชอบรสชาติแบบไหนแต่ว่าที่ทำมาแล้วคือลูกค้าก็จะชอบรสชาติอย่างนี้
อย่าง
อ่าสามารถอ่ารับลูกค้าได้ฐานลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย
ครับแล้วส่วนอ่าการส่งแบบ อ่าภายในประเทศนะครับที่ส่งอยู่ประจำนะครับ
ก็ส่งทั่วไปตามที่เขาสั่งมาอ่าเขาจะโทรสั่งแล้วก็เราจะส่งสินค้าขึ้นไปแล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะให้ส่งรถไฟรถทัวร์แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้า
แล้วส่วนรายได้ต่อวันเนี่ยครับรายรับรายจ่ายต่อวันเนี่ยครับ
ราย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 จ่ายต่อวันนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราทำกระสอบหนึ่ง มันก็ตกต้นทุนประมาณหกพันกว่าบาท เฉพาะรวมทั้งค่าแรงค่าแรงค่าแรงนี่คู่ละห้าร้อยคนละห้าร้อยต่อวันถ้าคู่หนึ่งก็พันหนึ่งคนม้วนนี่มันจะอยู่ตกประมาณสองร้อยสี่สิบหรือว่าสองร้อยยี่สิบแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของงาน
ครับส่วนแบบออเดอร์ออเดอร์นี้เราจะทำ ตั้งไว้หรือว่าเรามีออเดอร์เข้ามาถึงเราจะผลิตนะครับ
อืมมีออเดอร์เข้ามาถึงจะผลิตค่ะแต่ว่าของนี่เราจะทำไว้เรื่อยๆแต่ว่า
คือ ครับ
เวลาเวลาเขาจะสั่งลาแปรรูปเราถึงจะม้วน แล้วก็ส่งหมดแล้วก็ทำใหม่แล้วก็ส่งหมด
ครับ ส่วนลานี่ครับเราสามารถเก็บไว้ใช้ไว้กินเนี่ยครับ
เป็นเดือนสองเดือนค่ะไม่ไม่เสีย
ประมาณสูงสุดประมาณ
ก็ประมาณที่เขาทำกันก็ประมาณสามเดือนแต่ว่าว่าเราว่าเร็วกว่านั้นก็ดีมันจะได้ไม่มีกลิ่น มันจะไม่ไม่มีกลิ่นน้ำมัน ที่นี่จะทำหมดแล้วก็ส่งเวลาลูกค้าสั่งมาแล้วก็ทำแล้วก็ส่ง ทำ ทำตามที่เขาได้สั่ง
ครับอืมเมื่อกี้ที่ผมเดินเข้ามาก็ได้เห็นป้ายอ่ารางวัลต่างๆครับอยากจะทราบว่าที่นี่ได้ผ่านรางวัลอะไรมามาบ้าง
ก็มี ของระดับเทศบาล เนี่ยมีแล้วก็นี่โอท็อป
อ๋อ
นี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็ มีมกช รองรับมีอย. ทุกตัว
ครับ ผ่านการรองรับจากอย
นี่กำลังขอทุกตัวที่ว่าจะได้มกช มีไม่เข้าใจแล้วก็ถาม
อ่าครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับก็จะอยากจะขอให้อ่าป้า อ่า แนะนำเกี่ยวกับอ่า ศูนย์การเรียนรู้ของป้าหน่อย
ก็อยากถ้าว่านักเรียนสนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้บางทีจะมีเด็กมาดูงานเยอะบางวันเต็มหมดสองร้อยบางวันก็ร้อยห้าสิบบางวันก็ร้อยแล้วแต่ว่าเขาจะติดต่อมา มีแม่บ้านด้วยมีที่เขาให้ไปเป็นวิทยากรด้วยแต่ว่าบางทีเข้าช่วงเราไม่ว่างเราก็ไม่ให้ออก แต่ถ้าที่มาดูงานที่นี่คือบางทีนักเรียนก็จะสั่งแป้งให้นักเรียนทำกัน แล้วแต่ว่าเขาจะติดต่อมา
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าเป็นอย่างมากครับครับ
อ่าเอาฝากนามบัตรแล้วก็เบอร์ชัวร์ มีอะไรไม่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 ถูกต้องก็โทรมาถามได้
ครับผมครับขอบคุณครับ
คือจะเปิดให้เด็กมาเรียนรู้ทุกหน่วยงานทุกทุกสถาบันค่ะ
High five Hong Kong, whoa, I shouldn't come from them well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom boom, Shanghai, whoa, I should have come from them well. I was saying goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki, I've seen. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki, I've seen. I don't need, I don't need, I don't need to be in
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงพิพิธภัณฑ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตามผมเข้ามาเลย ครับที่นี่นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อ่าได้มีรวบรวมไว้ณอาคารแห่งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นอีก พระราชกรณียกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สมเด็จพระเทพ ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ทรงปลูกต้นแซะนะครับไว้เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
I don't wanna be in Helsinki, I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't need, I don't need, I don't need to be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't need, I don't need, I don't need to be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki. I don't want, I don't want, I don't wanna be in.
เฉพาะหมูล่องเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวโยงกับประวัติขนมลาเนี่ยมันก็ต้องย้อนไปในอดีต แต่มันอาจจะเท้าความดูเหมือนกว้างไปแต่แต่มันใกล้ คือพูดง่ายๆว่า ตั้งแต่ เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพศสองพันสามร้อยสิบเนี่ยพอเราเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ย ก็กอบกู้เอกราชขึ้นมาใหม่ ทีนี้พระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราชขึ้นมาใหม่เนี่ยคือก็ต้องการที่จะไปรวบหัวเมืองเพื่อต้องการเอาเสบียงเอาไพร่พลมามาเป็นกองกำลังถูกไหมในศึกษาในประวัติศาสตร์ ทีนี้พระเจ้าตากสินเนี่ยเชื้อสายเนี่ยคุณพ่อเป็นคนจีน แม่ชื่อนางนกเอี้ยงพ่อชื่อไหอองเป็นคนจีนแต้จิ๋ว ทีนี้จีนแต้จิ๋วเนี่ยเป็นกลุ่มจีนกลุ่มแรกๆที่หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในสมัยของพระเจ้าตากสิน และก็เป็นคนที่ช่วยรบช่วยกอบกู้เอกราชด้วย ทีนี้นั่นคือสาเหตุที่คนจีนเริ่มหลั่งไหลเข้ามา ทีนี้จนมาถึง สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ต้องการที่จะย้ายเมืองหลวงจากฝั่งธนมาอยู่ฝั่งพระนครซึ่งแต่เดิมเนี่ย ในท้องสนามหลวงเนี่ยจะคลาคล่ำไปด้วยคนจีนมาก นะครับทีนี้ก็เลยรัชกาลที่หนึ่งเลยขอร้องคนจีนเนี่ย ให้ย้ายไปอยู่ทำเลใหม่ คนจีนก็เลยย้ายไปอยู่แถวพาหุรัดบ้างเยาวราชบ้างสำเพ็งทรงวาดวังบูรพาเจริญกรุงต่างๆมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็เอาสนามหลวงเนี่ยมาเป็นเมืองที่มีวัดพระแก้วมีอะไรปัจจุบันนี้ นั่นคือคนจีนเริ่มหลั่งไหลเข้ามามาก ทีนี้พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยรัชกาลที่ห้าต้องการปฏิรูปประเทศ ก็เริ่มไปติดต่อสัมพันธไมตรีกับต่างชาติเริ่มนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาปฏิวัติทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบศาลระบบสาธารณูปโภคถนนหนทางไฟฟ้าประปาโรงพิมพ์โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆคนจีนก็หลั่งไหลเข้ามา ที่ภูเก็ตก็จะไปทำเหมืองแร่ซึ่งสมัยนั้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย เเรายังส่งออกหลักๆก็มียางมีข้าวมียางพารามีไม้สักแล้วก็มีดีบุกเพราะเราทำเหมืองแร่ที่ภูเก็ต จนกระทั่งว่าเราเนี่ยเสียดุลการค้ารัชกาลที่ห้าเลยไปยกเลิกสัญญาที่ทำไว้กับอังกฤษเขาเรียกสัญญาบาวริง จากผูกขาดการค้าเสรีก็เลยทำให้เราเนี่ยส่งออกข้าวเนี่ย จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอส่งออกข้าวมากเนี่ยปรากฏว่าข้าวของเราเนี่ยมันก็เริ่มปลูกมากขึ้นเพราะมันส่งออกมาก พอปลูกมากขึ้นเนี่ยประกอบกับรัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านมีสนมหลายคน เรามีราชินีองค์แรกก็ในสมัยรัชกาลที่ห้าที่เรียกว่าสมเด็จพระบรมราชินีก็คือพระนาง สว่างวัฒนานั่นคือพระบรมราชินีนาถ ทีนี้สนมเอกเนี่ยมันก็มีอัครชายามีราชเทวีมีลดลำดับชั้นเป็นเจ้าจอมนางสนมมาเรื่อยๆแต่มันมีองค์หนึ่งที่ชื่อว่า เจ้าจอมพร้อม เจ้าจอมพร้อมคนนี้เป็นลูกของพระพิษณุโลกาธิบดีคือเจ้าเมืองพิษณุโลก ท่านมีเครือญาติ ที่เป็นคนจีน อยู่ห้าคน ทายาทมีโคหะชวนโคหะลี่ โคหะโคหะหงี แล้วนายโคหะหงีคนนี้ ก็เป็นคนที่มาบุกเบิกสร้างโรงสีไฟในปากพนังเป็นโรงแรก นะก็คือโรงสีแปดโรงสีแม่ครู จดทะเบียนตอนนั้นใช้ชื่อโรงสีว่าโรงสีเตาเสง
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I should've come from them well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom boom, Shanghai, whoa, I should've come from them well. I was saying goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene. It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I should have gone from them well. It was taking too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom, boom, Shanghai, whoa, I should have gone from them well. I was saying goodbye, I was saying goodbye. It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene.